สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 23 มีนาคม 2566 ครับมีรายงานข่าวว่า สหรัฐอเมริกาได้ทำพิธีเปิดที่ตั้งกองทหารรักษาการถาวรแห่งแรกในประเทศโปแลนด์ซึ่งถือเป็นฐานทัพถาวรแห่งแรกของสหรัฐในปีกตะวันออกของนาโตมาริอุส บราเซสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์กล่าวในพิธีเปิดว่าได้พยายามมาหลายปีที่จะมีกองกำลังถาวรของสหรัฐในประเทศและตอนนี้มันได้กลายเป็นความจริงไปแล้วโดยก่อนหน้านี้กองทหารของสหรัฐจะเข้ามาประจำการแบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปซึ่งโปแลนด์ได้โน้มน้าวให้สหรัฐนั้นเปลี่ยนเป็นการประจำการอย่างถาวรพร้อมระบุว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เป็นสัญญาณว่าสหรัฐยึดมั่นต่อโปแลนด์และนาโตและเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อเผชิญจากการรุกรานจากทางด้านรัสเซียโดยกองทหารรักษาการนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่ของกองทัพสหรัฐในโปแลนด์ตั้งอยู่ในเมืองพอสนานณค่ายทหารคอสกิอัสโกซึ่งตั้งตามชื่อวีรบุรุษในศตวรรษที่ 18 ที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของโปแลนด์และก็สหรัฐ อีกทั้งยังนับเป็นศูนย์ของกองทหารรักษาการแห่งที่ 8 ของกองกำลังทางบกของสหรัฐในยุโรปโดยกองอื่นๆนั้นอยู่ในเยอรมนีเบลเยียมและก็ในอิตาลี ด้านพลโทจอห์นโคลัสกี้ผู้บัญชาการกองทหารรักษาการดังกล่าวบอกว่ากองทหารรักษาการนี้เป็นสัญญาณของความมุ่งมั่นของสหรัฐต่อการรักษาความปลอดภัยของยุโรปและโปแลนด์และจำเป็นสำหรับการรักษาความพร้อมในการรบในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ความร่วมมือทางทหารระหว่างสหรัฐกับโปแลนด์นั้นใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นและก็เพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยสหรัฐได้ส่งกองกำลังและยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปยังโปแลนด์เพื่อตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียเนี่ยครับมาอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันนั้นทหารกองทัพสหรัฐราว 10,000 นายก็ประจำการอยู่ในโปแลนด์นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการดำเนินการเปิดกองทหารรักษาการถาวรแห่งแรกในโปแลนด์ตามคำสัญญาของประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อปี 2565 นะครับที่ให้สัญญาไว้กับโปแลนด์ว่าจะดำเนินการแบบนั้นและตอนนี้เนี่ยก็มีการดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยก็คงจะต้องรอดูปฏิกิริยาจากฝากฝั่งของรัสเซียนะครับว่าจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรที่ผ่านมานั้นนาโต้ได้มีส่งกองกำลังทหารเนี่ยครับเข้าไปหมุนเวียนสับเปลี่ยนในโปแลนด์อยู่บ่อยครั้งแต่ว่าคราวนี้สหรัฐนั้นไปตั้งกองทหารถาวรไว้ในโปแลนด์แล้วก็อาจจะทำให้รัสเซียนั้นมองว่านี่เป็นภัยคุกคามอีกด้านหนึ่งที่รัสเซียนั้นจะต้องเผชิญหลังจากนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews นะครับและท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่ทางช่องนั้นนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมและก็ติดตามในทุกๆวันครับ